ไม่ใช่แดนเซอร์น้องสิงโต ถ่ายดิถ่ายตอนนี้ดิ ถ่ายแล้วเดี๋ยวค่อยอัพเลย
อยู่นี่อยู่นี่
ใหญ่ขนาดไหนคะ นั่งข้างในดินั่งข้างใน นั่งข้างใน
นั่งอะไรตรงนั้น เอาป้ายใหญ่นี้เอาถือป้ายใหญ่ด้วยเลย
โอ้ยบังกูหมด พี่ครับตัวใหญ่ครับ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อเห็นแล้วอันนี้เปิดแล้วใช่ไหม อันนี้เปิดแล้วใช่ไหม
โอเค ไม่ทันแล้วค่ะ
เฮ้ยอยู่เฉยๆนั่นดิ
นอน
อยู่เฉยๆเลยอะ
ถ่ายตอนนี้แหละ
ไม่ออกสื่อ ไม่ออกสื่อ ข้างหลังข้างหลัง ที่มางานนี้บ่อยเขายื่นอะไรให้ไม่ได้ใช่ไหม ยื่นของไม่ได้ใช่ไหมให้ด้านหลังใช่ไหม